โยโยโยบ่าย 2ตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับบอลอาจจะไม่เยอะคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลา 01:45 นะครับฟุตบอลถ้วยของอาร์เจนตินาอัลโดซิวีทีมบ๊วยจากลีกสูงสุดนะครับจะเปิดบ้านเจอกับกิมนาเซียอันดับ 3 จากลีกรองนะครับอัลโดซิวีเกมล่าสุดดันไปคืนฟอร์มนะครับบุกชนะอาร์เจนติโนจูเนียร์มา 2-0 ครับตัวหลักๆก็มียูริโตเกียนี่พาเวซิโอคู่หน้าเป็นเอเลียสตอเลสกับลอตโลซาเวสนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับกิมนาเซียอันดับ 3 ของลีกรองครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะคลับกูเมสมา 1-0 นะครับมีรินันดี้ควรกาเนตโตข้างหน้าเป็นนิโคลัสคอนตินกับเคโก้นะครับเจอผลล่าสุดคือปีที่แล้วครับกิมนาเซียเปิดบ้านชนะ 1-0 ก่อนเกมเขามองอโดซิวีเป็นต่อแม้ว่าจะคนละลีกแต่ว่าแม่อโดซิวีก็ฟอร์มแย่ในลีกสูงสุดในขณะที่กิมนาเซียนี่ลุ้นเลื่อนชั้นเลยนะครับดูแล้วน่าจะพอฟัดพอเหวี่ยงครับเกมแบบนี้น่าวัดใจกิมนาเซียทีมเยือนนะครับพี่เจนมองว่าจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้ครับให้เชียร์กิมนาเซียเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย